<laughs> ขอแนะนำอีกนิดนึงนะ ที่กุ้งมาทำอเมซี่เนี่ยตอนแรกก็มาแบบว่า เป็นผู้แนะนำเป็นผู้บอกต่อเจ้าของสินค้าโอท็อปอะไรอย่างนี้เนาะแล้วทีนี้ กุ้งก็เลยอยาก มีสินค้าส่งออกของกุ้งบ้างเผื่อว่าสินค้าของกุ้งจะไปถูกตาโดนใจคนที่ไนจีเรียสักอันหนึ่งกุ้งก็เลยผลิตสบู่ใยบวบมานะคะ นี่เอาให้ดู สบู่ใยบวบว่านหางจระเข้เข้มข้นมีใยบวบอยู่ในนี้นะคะ กุ้งก็ถ้าใครอยากใช้นะคะ กุ้งขายที่ก้อนละ150 บาท แล้วก็มีรับตัวแทนด้วยนะ รับตัวแทนด้วยแล้วก็ กุ้งจะเอาไปขายใน Amazing ในราคาสมาชิก120 บาท แต่ถ้าใครซื้อทั่วๆไปก็150 ถ้าใครแบบว่าอยากรับไปขายก็กุ้งก็รับนะ หมายถึงว่าคุณไม่ต้องสต็อกสินค้าก็ได้ คุณก็แค่เอาไปโพสต์ได้ คุณขายได้ คุณก็โอนเงินส่งที่อยู่มาให้กุ้งตัดกำไรให้ก้อนละ30 บาทนะคะ แบ่งกำไรกันเนาะทีนี้แล้วก็ถ้าใครอยากแบบเฮ้ยมีกำไรเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงฉันสต็อกอะเริ่มต้นสต็อกที่10 ก้อนนะคะ ก็ 1,000 บาท คุณเอาไปขายได้กำไร500 บาทเนาะก็สนใจก็ลองสอบถามมานะคะ เป็นสบู่กลีเซอรีนที่แบบว่าทำจากไขมันพืช แล้วก็หน้าคุณจะแบบว่าชุ่มชื้นไม่แห้งตึง หน้าคุณจะนุ่มทันทีนะคะ ล้างเครื่องสำอางได้สะอาดหมดจดแล้วหน้าคุณจะนุ่มทันที เพราะว่า มีว่านหางจระเข้เข้มข้นช่วยสมานผิวรอยดำรอยแดงฝ้ากระอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็คอลลาเจนช่วยทำให้ผิวคุณเต่งตึงกระชับยืดหยุ่นอะไรแบบนี้นะคะ อ่ะใครสนใจทั้งหมดทั้งมวลที่กุ้งพูดมาก็มาสอบถามกันหลังไมค์ได้นะคะ